สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ เรื่องดีๆในอีก 15 วันนะครับ เรื่องดีๆของคุณเลยนั่นแหละในอีก 15 วัน เป็นยังไงบ้างนะ เรามาดูกันครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าคลิปนี้จะเป็นเรื่องดีๆของคุณจริงๆไหมนะครับ ขอเช็คพลังงานนะครับว่าตรงกับคุณหรือเปล่าตอนนี้เซ็งเหรอ ตอนนี้พลาดโอกาสอะไรเพราะว่าความเซ็งของตัวเองหรือเปล่านะครับ มัวแต่สนใจกับอะไรอยู่จนพลาดโอกาสดีๆไปแล้วหรือเปล่า อยู่ในสถานการณ์ทางใจที่รู้สึกว่าเซ็ง รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจ รู้สึกท้อแท้ บางท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้เลยนะ มีความมั่นคงทางการเงิน ก่อนหน้านี้มีตังค์ให้ใช้ ก่อนหน้านี้ได้รับของดีของมีค่า แต่ก็ยังเซ็งอยู่นะ แล้วเซ็งเรื่องอะไรนะครับ ความคิดตอนนี้นะ อยากจะ ตัดสินใจ สิ่งต่างๆด้วยเหตุผล พยายามอยู่ พยายามวางแผน พยายามทบทวน พยายามคิดถึงความคุ้มค่า เกี่ยวกับเรื่อง ที่คุณกังวล นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นอยู่พยายามหาทางออกพยายามทบทวนอยู่ อยากจะตัดสินใจ สำหรับเรื่องนั้นๆด้วยเหตุผล ตอนนี้พยายามจะไม่เอาอารมณ์มาเกี่ยวข้องแล้วนะครับ ก่อนหน้านะ <coughs> ก่อนหน้านะ มีเพื่อนเก่า มีญาติ ที่คอย support ช่วยเหลือ เพื่อนเก่าที่โตด้วยกันมาแต่เด็ก ญาติ ครอบครัวอย่างเงี้ย ได้ยื่นความช่วยเหลือเข้ามาให้นะครับ แล้วก็ ก่อนหน้าเนี่ย มีคนวางแผนทำอะไรไม่ดีกับคุณไว้นะครับ มีคนวางแผนทำอะไรไม่ดีกับคุณ โดนแทงข้างหลังโดนหักหลัง โดนหลอกใช้นะครับ โดนลอบกัด โดนหลอก โดนต้มโดนโกง นะ นี่คือเรื่องราวของคุณ ทีนี้เรามาดูกัน ถ้าใช่ถ้าตรงนะ เรามาดูกันว่า เรื่องดีๆในอีก15วัน มีอะไรบ้าง จะได้รับการตอบรับดีนะ จะได้รับการ ยอมรับเป็นอย่างดีผู้คนจะให้รับการตอบรับคุณเป็นอย่างดีนะครับ มีเสน่ห์ดีนะครับ สำหรับ ใครที่ คาดหวังว่า ผู้คนจะให้การตอบรับคุณ ผู้คนจะปฏิบัติต่อคุณเป็นอย่างดี ได้แน่นอนนะครับ ผู้คนจะปฏิบัติกับคุณเป็นอย่างดีผู้คนจะให้การตอบรับ คุณเป็นอย่างดีเลย แล้วก็ เรื่อง ตัวเลือกเนาะ ทางเลือก ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามนะ ที่เคยคิดไว้ว่า มันคงมีแค่ทางเดียวทางออกเดียว ไพ่บอกเลยมันไม่ใช่แค่ทางออกเดียวหรอกนะครับ คุณมีทางออกคุณมีวิธี ที่ดีอีกหลายทางเลยลองทบทวนดูให้ดีนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่า สิ่งที่กังวลอยู่นั้น มันมีทางออกอีกหลายทางเลยมันไม่จำเป็นต้องทางนี้ทางเดียวนะครับ เป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน นะ และไพ่ยืนยันเลยว่า ในอีก15วันนะจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้น ดีอย่างก้าวกระโดดนะครับ จากที่ดี หรือไม่ดี ในตอนนี้นะครับมันจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด แล้วก็ มันจะมีบางคนบางท่านนะ ที่ได้มีการเดินทาง นะ ที่ได้มีการเดินทาง บางคนบางท่านมีความก้าวหน้า พัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วในอีก15วันนี้ แล้วก็ ในอีก15วันนี้ คุณนั้น จะมีทรัพยากรที่ เพียบพร้อม ไม่ขาดเหลือ ใดๆเลย อยากกินได้กินอยากใช้ได้ใช้ สิ่งไหนที่ต้องใช้ กับเรื่องใดคุณจะมี นะครับ เรียกได้ว่า เพียบพร้อมทุกอย่างที่ต้องการใช้เลยในอีก15วันนี้นะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่า ในอีก15วัน มันจะมีข่าวดี มันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องดีๆมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วย ข่าวดีจากสิ่งที่ได้ลงมือทำมาก่อนนี้ ข่าวดีสำหรับความพยายามที่ได้ทำมาโดยตลอด ผลกรรมที่ดีจะบังเกิดนะครับ แล้วก็ใครก็ตามนะที่ทำไม่ดีไว้กับคุณ สิ่งเหล่านั้น มันจะย้อนไปหาตัวพวกเขาและพวกเขาจะได้รับกรรมที่พวกเขาทำไว้กับคุณ ในอีก15วันนี้ ในอีก15วันนี้ คุณจะดูมีความมั่นคง ขึ้นนะครับคุณจะมีความมั่นคง มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่เริ่มดีขึ้นเริ่ม ผ่อนคลายแล้วก็ วางใจได้อะมันเริ่มดีขึ้นนะครับสภาวะการเงินที่ดีขึ้นนะครับ หรือ บางคนนะ ได้เจอกับงาน ที่ มีความมั่นคงให้กับตัวเอง อย่าง สุดๆเลยนะ เป็นข่าวดีจริงๆนะครับเป็นเรื่องที่ดีจริงๆ <coughs> ในอีก15วันนี้นะในอีก15วันนี้ จะมีคนที่ ได้รับโอกาสดีๆโดยเฉพาะในเรื่องหน้าที่การงาน นะครับ งานใหม่ เป็นไปได้นะครับงานใหม่เป็นไปได้ ทำงานสำเร็จเป็นไปได้ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เลื่อนระดับเป็นไปได้นะครับ เรียกได้ว่ามีความก้าวหน้านะครับมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานด้วยนะ เรื่องดีๆในอีก15วัน คุณจะมีไอเดียบรรเจิด มีตัวเลือกมากมาย สำหรับ สิ่งที่คุณกำลังคิดนะครับ สิ่งที่คุณกำลังเป็นห่วงกำลังคิดอยู่นั้นนะ คุณจะมีทางเลือกมากมายคุณจะพบทางเลือกมากมาย มีไอเดียดีๆมากมาย ผุดขึ้นมานะครับ ภายใน15วันนี้แหละพยายามทบทวนพยายามคิดดูนะครับ เรื่องดีๆในอีก15วันเรื่องดีๆเกี่ยวกับ ความขาดแคลนหรือสุขภาพที่ไม่ดีนะครับ สถานการณ์ที่เจอ ที่มันเป็นสุขภาพที่ไม่ดีในตอนนี้ สถานการณ์ที่เจอที่เกี่ยวกับเรื่องเงินในตอนนี้ที่การเงินย่ำแย่ เป็นหนี้อะไรเงี้ยในอีก15วันเนี่ยสถานการณ์เนี้ยนะครับ มันจะดีขึ้นมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับสถานการณ์แบบนี้แล้วมันจะดีขึ้นจริงๆนะครับ จากหน้าไพ่ก็เฉลยมาแล้วว่าเดี๋ยวอีก15วันนั้นจะ ดูมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้น นะครับ จะดูสามารถวางใจได้ ผ่อนคลายได้ไม่ได้ตึงเครียดไม่ได้เครียดวิตกกังวลเรื่องการเงินขนาดนี้ เรื่องสุขภาพก็เช่นกันเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับ และ ในอีก15วันนี้ จะมี โอกาสดีๆในด้านการปฏิสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาส ในความสัมพันธ์เนาะ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็น โอกาส ดีๆ ที่เข้ามาในชีวิตคุณที่ทำให้ชื่นใจนะครับ น้ำหนักไปทางโอกาสเกี่ยวกับการปฏิสัมพันธ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์นะครับแต่ถามว่าเรื่องงานเรื่องเงินได้ไหมคุณต้นได้นะครับ ได้มาแล้วชื่นใจด้วยนะครับ แล้วถ้าถามเรื่องงานเรื่องเงินน่ะก็เนี่ยมาแล้วนะครับทั้งเงินทั้งงานมาพร้อมเลยนะ ในไพ่ใบก่อนหน้า และ สิ่งที่สู้มาโดยตลอด สิ่งที่เหนื่อยที่สู้ มาโดยตลอดนี้นะ ขอแสดงความยินดีนะ โชคดีในอีก15วันเรื่องดีๆในอีก15วันคือสิ่งที่คุณสู้คุณเหนื่อยคุณตรากตรำมาโดยตลอดเนี่ย อีก15วันมันจะมีข่าวดีกับสิ่งนี้นะครับ น้ำหนักข่าวดีจะไปในแนวที่ว่า มันสำเร็จ อย่างที่ได้ทุ่มเทอย่างที่ได้ลงมือทำมา มันได้รับชัยชนะ มันมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับน้ำหนักจะไปในทางนี้นะ นี่คือเรื่องดีๆในอีก15วันของคุณนะครับ มาจนถึงตรงนี้ต้นต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับที่สละเวลามารับชมผลงานของตนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ